แม่ถ่ายรูปกับลูกชายค่ะ กัน เอฟ ซี ชุดฟ้า
อยู่ไหน
พ่อกับแม่ <laughs> พ่อกับแม่มาปาง
เนี่ยเหรอ อ๋อเหรอ
พ่อกับแม่มาปางพามา
พ่ออยากถ่ายมั่งอ่ะ
ขึ้นเวทีเลย
อันอัน
และและอันครับมาแตะมือแม่เขาหน่อย
อัน อัน
แม่เขาอยากแตะมือ
มาปังถ่ายแม่หน่อยนะ อันทางนี้
แตะแตะหน่อยครับอ่าเดี๋ยวจะตามไป
อันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอหน่อยขอหน่อยเลยอ่าน
เดี๋ยวน้อง
แม่
อ่าอ่าถ่าย
อันหันมาทางนี้เลยจะถ่ายรูปมาปัง
อ่าหันหน้าหันหน้าด้านนี้
ปัง ขอถ่ายรูปก่อน
วันนี้ทักทายแม่แม่นะคะ ทักทายแม่แม่นะคะ
อันนี้ของใครนี่ของเราวะ
มาปางไปกรุงเทพไหม ไม่ไปค่ะ รถว่างนะนั่งไปได้
ปังไปไหนมา ไปกับไปกับลูกกับแม่เหรอ ไหนแม่เขาอยู่ไหน
ยังไงแม่เสื้อสีเดียวกัน ลงไปด้านโน้นแล้ว เอฟ ซี ใหม่
อ๋อนี่ก็ใช่ใช่ไหม
พ่อเขานี่พ่อ
พ่ออีกหนุ่มเหรอ
ผมไม่ใช่แม่พ่อคนนี้ นี่และอันทักทายกับแม่แม่เพื่อจะเดินทางไปที่ลานคนเมืองในกรุงเทพต่อนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ไพศาลีงานกลางวันนะคะ
อาเชิญครับ
วันครอบครัววันสงกรานต์ ใส่เสื้อลายดอกกัน
ครับก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวตะเคอนะครับ
ลูกชายถ่ายรูปกับแม่
ผมรู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรตินะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมงาน ประเพณีสงกรานต์ของวัดน้อยวัดประชาสามัคคี กลับเรียนตรงๆว่าจริงๆผมมานานแล้ว มาพักนึงแล้วครับ แต่ไม่มีใครสนใจผมเลย ดูแต่ไลอ้อนหมดเลย ผมก็เลยไม่กล้าเดินทักใคร
แม่แม่ต่อแถวถ่ายภาพ
ครับก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมประเพณีสงกรานต์เข้าใจว่าหลายๆคนก็อยู่กันตั้งนานแล้วอยากจะสนุกกันแล้วคงจะรบกวนเวลาทุกท่านไม่มากก่อนที่ผมจะพูดอะไรออกไปผมขออนุญาต กราบขอบพระคุณสำหรับทุกคะแนนเสียงที่ให้ความไว้วางใจให้ผมได้เป็นผู้แทนราษฎร ก็พี่น้องชาวตะเคอครับผมเองกับสจก็ดีกับท่านนายกก็ดีประสานงานกันอยู่ในเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน จริงๆแล้วปีงบประมาณปีหกเจ็ดเนี่ย ทางอบตเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เสนอโครงการเข้าไป แต่ปีหกแปดเนี่ยทางอบตเสนอถนนเข้าไปสองเส้น แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าปีหกแปดหมายความว่าหลังจากกันยาตุลาเนี้ยน่าจะได้งบประมาณสนับสนุนให้เป็นถนนลาดยางให้กับตะเคอสองเส้น
วิดีโอ ให้และอันเซลฟี่เลยและอันเก่งกว่า
เส้นละประมาณเก้าล้านกว่าบาท
แล้วเปิดวิดีโอ
นะครับก็เป็นผลงานที่ผมกับผู้นำชุมชนทั้งสองท่านได้ประสานงานร่วมกันครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทยในวันประเพณีสงกรานต์นะครับผมก็ขออนุญาตขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับจงดลบันดาลประทานพรให้พี่ๆน้องๆชาวตะเคราะห์ที่เคารพรักของผมทุกท่าน จงมีหน้าที่การงานที่รุ่งเรืองก้าวหน้ามีการเงินที่เบิกคั่งร่ำรวยและที่สำคัญที่สุดขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงสวัสดีปีใหม่ไทยครับขอบคุณมากครับ
อย่าจับตัวหนูตัวหนูเปียกเราเป็นลมใต้ปีกอะต้องเป็นลมตลอด เป็นลมให้ลูก
กรรมการมอบของชำร่วย
เป็นลมใต้ปีกตอนนี้เป็นลมด้านหลังแล้วแม่
ใช่เป็นลมข้างหลัง
ระวังมี
ใช่
พอดีท่านทำบุญมาแล้วเนาะ
เรารักเขาอะ
ทำบุญมาแล้ว
รักเขาอะ ใช่ รักเขาอะรัก
ขอขอบคุณมากฮะท่านสสนะครับ แต่ไรอันนี่กรรมการติดต่อ ห้ามปีเลยนะครับไม่งั้นไม่ได้นะปีหน้าพี่น้องจะเอาไรอันมาอีกไหม เอาไหมครับเสียงดังๆหน่อย เสียงไม่ดังเลย ปีหน้า จะเอาไรอันมาอีกไหม เอาโอเค โอเค อ่ะใครถวายพระป่านะเชิญได้เลยครับ อ่ะเชิญมาเรียนลำวงต่อเลยครับสนุกถึง หกโมงเย็นครับเชิญเลยครับเชิญต่อได้เลย อ่ะเชิญเลยน้องๆแดนเซอร์พร้อมแล้วทานข้าวแล้ว ข้าวก็ยังไม่ได้ทานน้ำก็ยังไม่ได้กินก็ต้องหาให้นะ บอกโอ้โหขาดเบียร์ว่ะก็ใครเอาเบียร์มาให้อีก
ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ แล้วต้องขอเพลงซันตาน่ามาด้วยเนี่ยจะเล่นได้ไหมเนี่ย ขอบคุณป้าอำพันธ์นะครับป้าสวัยป้าผอนะครับผู้จัดหาดนตรีแล้วก็พี่น้องนะครับแต่ขอทุกท่านเลยนะครับอ่ะใครอยากเต้นซันตาน่ามาขึ้นมา ขอเสียงตะขอหน่อยเร็ว สุดยอดโอ้โห สาวโสดคนแรกขึ้นมาก่อนเลย ว่างกันโดนด้วย
คนนี้เป็นพี่สาวมะปาง พี่สาว
อ่ะก็เป็นบทเพลงที่พี่น้องตะเคอชื่นชอบเลยครับ
ใครให้สส
ซันตาน่านะครับ
สจ
อ่ะพร้อมแล้วขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ
ไปแล้วครับไปงานต่อ ไปงานคนเมืองนะคะ วันนี้งานมีติดต่อเลย เอาแม่จะเข้าไปเก็บรถนะ
หมายเลขทะเบียนหกศูนย์เจ็ดหกขยับรถนิดนึงนะครับมีรถออกไม่ได้นะครับหกศูนย์เจ็ดหกขอบคุณครับ ขึ้นมาร่วมสนุกกันต่อช่วงนี้ตามคำขอตามคำขอเด้อ
ยังไงชื่นจะมีม้าลง
ก็ได้จังหวัดท่านชอบของดัง โสดสาวโสดขึ้นมาร่วมสนุกกันต่อช่วงนี้ครับ
อ่ะเราไปส่งลูกสาว ไปแล้วไปแล้วนะ
ป้าปาพาพี่สาวกับน้องไอพี่สาวกับพี่ชายมาค่ะ แล้วรอคนอื่นแล้วพ่อกับแม่ โอเคขอบคุณค่ะ ไม่ยอม ตอนใหญ่เลยพ่อใหญ่เราพ่อใหญ่ดีจริงเลยผมไปกับน้องจีนมียามา แม่มอนเอายาอะไรกิน
ลูกสาวอ๋อยา
กินยาอะไรผิดซอง แล้วร่มรื่นมาก
ยาผิดซอง เดี๋ยว แต่ว่าตัวตึงก็ไม่ได้นะ
ผมชอบภาษาอังกฤษ อ๋อ